นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องยอดรักของคนเถื่อน ตอนที่ 8 คุณสิงห์ กรกนก หลุดชื่อของชายหนุ่มหน้าคมเข้ม เธอมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก่อนจะมองไปรอบๆอีกครั้ง เหมือนกับจะมองหาตาแก่ตัณหากลับ ที่เธอวาดภาพและกลัวก่อนหน้านี้ ก่อนที่ดวงตาโตๆจะมองเขาอีกครั้งด้วยความหมายเดิม เขาจ้องเธออยู่ก่อนแล้ว ไม่นึกแปลกใจเมื่อเธอมีท่าทางไม่เป็นตัวของตัวเองเช่นกัน ทำไม คำถามของเธอไร้ซึ่งคำตอบ แต่เขายังขยับไปที่ตู้เย็นในครัวที่แทบจะไม่เป็นครัว เพราะแทบไม่มีเครื่องครัวมากมายอะไร นอกจากไมโครเวฟกับตู้เย็น ก่อนที่เขาจะเอาน้ำแข็งใส่แก้วอย่างใจเย็น2แก้ว แล้วเทน้ำใส่ก่อนจะเดินมาส่งให้เธอ กรกนกจ้องมองเขาทุกอิริยาบถ มือเดียวยื่นมารับแก้วจากเขาอย่างไม่ค่อยมั่นคงนัก และแน่นอนว่าเขาสังเกตเห็นท่าทางหวาดหวั่นนั้น ความจริงมันไม่ควรจะมีคำถาม เขาพูดขึ้นก่อนจะดื่มน้ำทีเดียวหมด รวดเดียวหมดแก้วแล้วขยับไปนั่งที่โซฟาตัวยาว เขาพาดแขนไปตามความยาวของพนักโซฟาและไขว่ห้างท่าทางน่ามอง ใบหน้าของเขาดูดุเถื่อนจนเธอสงสัยว่าเขาเคยยิ้มบ้างหรือไม่ แต่ใครจะสน เธอจึงวางแก้วน้ำลงที่เคาน์เตอร์ครัว แล้วพยายามบังคับร่างกายที่กำลังสั่นเทาไปยืนอยู่ตรงหน้าเขา มันไม่ควรจะมีคำถาม จริงอย่างที่คุณว่า และดิฉันก็อยากให้มันจบลงให้เร็วที่สุด เธอหลุดพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงเลย ในขณะที่มือสั่นๆของเธอเอื้อมปลดกระดุมออก ไล่จากเม็ดบนลงมา ดวงตาคมดุจ้องมองเธอด้วยความตกตะลึง ม่านตาของเขาขยาย เมื่อเห็นว่าเธอกำลังพยายามจะทำอะไร หยุด คำสั่งของเขาฟังแปลงหู คล้ายกับเขาบังคับเสียงให้เป็นปกติ เธอจึงชะงักเพียงเล็กน้อยแต่ยังปลดกระดุมเม็ดต่อไป กรกนกหยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอจึงเงยหน้ามองเขา ดวงตาคู่หวานคลอไปด้วยน้ำตา ยิ่งทำให้เขายิ่งต้องขบกราม เธอไม่เต็มใจมาที่นี่ เขาสบถหยาบคายมันทำให้เธอสะดุ้ง เมื่อเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วโทรหาจิรภา อีกฝ่ายรีบรับโทรศัพท์อย่างร้อนรน เธอไม่เต็มใจมาที่นี่ คุณบังคับเธอ เขากรอกเสียงลงไป แต่เด็กนั่นสัญญาแล้วนี่คะ และเพราะเหตุนี้กรกนกจึงรีบคว้าโทรศัพท์จากมือของเขาเพื่อกดวางสายอย่างวิสาสะ แม้ทั้งตัวของเธอจะสั่น และแม้แต่น้ำตากำลังจะคลอ ดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันเต็มใจจะมาที่นี่ ดิฉันเต็มใจ ดวงตาของทั้งคู่ประสานกัน เธอเม้มปากแน่น รีบคืนโทรศัพท์ให้เขาอย่างลนลาน ยกหลังมือปาดน้ำตาออกแต่เขากลับดึงมือของเธอเอาไว้ อย่าทำแบบนี้ แก้มของเธอแดงแจ๋ มือของเขาให้กระแสเหมือนไฟฟ้าสถิต มันทำให้เธอหลงลืมไปชั่วขณะว่าเธอได้ถลาเข้ามาหาเขา อย่างแนบชิดบนโซฟา ลมหายใจเผาร้อนของเขากับกลิ่นกายหอมๆของเธอ กลิ่นน้ำหอมของบุรุษเพศ หรือแม้แต่ความกำยำที่เธอเผลอล่วงล้ำเข้าทาบทับ อยู่บนท่อนขากำยำเพราะความรีบร้อน มันทำให้สีหราชค่อยๆเอื้อมมือประคองแก้มที่มีสีซีดสลับแดง นิ้วโป้งแกร่งปาดไล้น้ำตาที่กำลังหยด ตัวของเธอสั่นนิดๆ สาวใจสั่นเผลอกัดริมฝีปาก มันทำให้ดวงตาดำขลับ เผลอมองลงมาที่ริมฝีปากสีเลือดนั้น ฉันเป็นสาเหตุให้เธอหน้าซีดใช่ไหมแก้ว สาวน้อยเผลอมองริมฝีปากของเขาที่เรียกชื่อเล่นของเธอ ความสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไร ไม่เท่าหัวใจที่กำลังเต้นรัวแรง แทบจะทะลุออกมา เต้นอยู่นอกอก ก่อนที่เธอจะเห็นมันขยับ เข้ามาใกล้จนเธอต้องหลบตาลง เธอหลับตาจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนๆที่เป่ารดลงมาของเขา จมูกโด่งจรดลงที่พวงแก้มนุ่ม ร่างสั่นๆผวาเล็กน้อย แต่ยังพยายามทำใจและเตรียมตัว กลิ่นหอมอ่อนๆของเครื่องสำอางที่ฉาบลง บนผิวเนียนทำให้เขารู้สึกดี ที่ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมฉุนๆแรงๆที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ ก่อนที่เขาจะค่อยๆเอื้อมมือไปที่ผมสีดำสนิทที่ถูกรวบไว้ เพื่อสวมเน็ตให้เหมาะสมกับการ ทำงานของเธอ เขาดึง ผมหางม้านั่นออกแล้วสัมผัสผมนุ่มๆของเธออย่างพออกพอใจ สาวน้อยค่อยๆปรือตามอง ท่าทางที่เขาแสดงออกอย่างนุ่มนวล อย่างไม่คาดคิด เพราะคิดว่าเขาจะเป็นคนเถื่อนใจร้าย แต่สิ่งที่เห็น อยู่ตรงหน้านี้คือผู้ชายที่กำลังลูบไล้เธออย่างอ่อนโยน แม้ว่าร่างกายของเธอที่ไม่เคยมีใครที่ไหนมีโอกาสได้แตะต้องมาก่อน เพราะความรักนวลสงวนตัว แต่สำหรับเขา มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกและคนหวาดหวั่น เธอไม่รู้ว่าเขาขยับตัวแผ่วเบาเพียงนิด ร่างเล็กๆของเธอก็ลงนั่งอยู่บนตักของเขาเสียแล้ว ดวงตาคม มองลอดปกเสื้อลงไปจนเห็นเนินอกอิ่ม เขาก้มลงประทับจูบอย่างอดใจไม่ไหว ทำให้หญิงสาวสะดุ้ง บิดตัวเผลอกลั้นหายใจ เพราะริมฝีปากอุ่นชื้นนั้นช่างสร้างความรู้สึกกระสันซ่านให้กับเธอ และนั่นมันทำให้ร่างเล็กๆเผลอผ่อนลมหายใจออกมา คล้ายกับว่าเขาทำให้เธอไม่เป็นตัวของตัวเอง เขามองเห็นเสื้อลายลูกไม้ก่อนจะเงยหน้าสบตาเธอ เธอไม่ได้เต็มใจมาที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่า ดิฉันแค่กลัว เธอโต้แย้ง พยายามให้เขาหันเหความสนใจ ไปยังคนที่ส่งเธอมาที่นี่ เพราะเธอต้องการจะทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด เพื่อสัญญาและเพื่อให้เธอ และแม่เป็นอิสระไปจากคำว่าบุญคุณท่วมหัว และคำว่ากลัวมันทำให้เขาไม่ชอบใจ จึงค่อยๆติดกระดุมคืนให้ เพราะใจของเขาปรารถนามากกว่านั้น และเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คุณทำอะไรคะ ไม่นะ มือเล็กๆรีบดึงมือเขาออก เธอพยายามจะลุกขึ้น และรีบปลดกระดุมลงอีกครั้งจนสีหราชตกใจ ทว่าเขากลับได้แต่มองกรกนกที่พยายามจะปลดเปลื้องเสื้อผ้าต่อหน้าต่อตาเขา นั่นคุณจะทำอะไรน่ะ เธอยังคงก้มหน้าก้มตา ยืนขึ้นเพื่อปลดกระโปรง ทำทุกอย่างให้มันจบๆไปยังไงล่ะคะ ก็คุณบอกเองนี่นาว่าคุณอยากได้ฉัน ฉันก็มาแล้ว นี่ไง เธอรีบบอกอย่างละล่ำละลัก กระทั่งกระโปรงยาวแค่เข่าของเธอ ลงไปกองอยู่ที่ข้อเท้า แก้ว แต่คำพูดของเขาก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้น เรือนร่างที่เขาคิดว่าบอบบางในคราวแรก กลับมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่อวบอิ่ม กลับถลาเข้ามาหาเขา อาจหาญขยับเข้าประชิด วิสาสะประคับประคองแก้มสากด้วยมือทั้งสองของเธอ และแล้วริมฝีปากอิ่มก็ประทับจูบลงไปที่ริมฝีปากของเขาเสียแทน แน่ละกรกนกไม่เคยถูกจูบ และไม่เคยจูบ เธอทำใจกล้าหน้าด้าน เพื่อแลกกับอิสระที่หอมหวาน เธอยอมทุกอย่างที่จะทำเพื่อมัน เธอไม่สนด้วยว่าเขาจะว่าอย่างไร หรือทำอะไร แค่จูบ แค่ทำทุกอย่างให้เขามีอารมณ์ร่วม และทำอะไรอะไรที่เขาต้องการให้มันเสร็จๆโดยเร็วที่สุด ดวงตากลมโตปิดสนิท ปากนิ่มก็ทำได้แค่ประกบจูบลงไป แทบไม่มีอะไรเลย นอกจากเนื้อตัวที่แทบจะไม่มีอาภรณ์ มันเย้ายวนก็จริงอยู่ แต่สำหรับสีหราช เขาไม่ต้องการให้มันเป็นเช่นนี้เลย จบแล้วนะคะ ยอดรักของคนเถื่อน ตอนที่ 8 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝาก ติดตามช่อง ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ